เอาอย่างนี้คุณมีศักดิ์ ผมก็อธิบายเรื่องน้ำอธิบายเรื่องน้ำมันนะครับเพราะมันใช้ร่วมกันแล้วจะช่วยเรื่องของเบาหวานเรื่องของน้ำหนักมากอะไรต่ออะไร คุณปฏิศักดิ์ไปปฏิบัติคุณไปมีศักดิ์ ปฏิบัติได้ภายในสามเดือนคุณมีศักดิ์ลดไปเกือบยี่สิบกิโล ครับผมยังมีรูปมาแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ผมยังบอกคุณมีศักดิ์ เออคุณมีศักดิ์ ผมว่าผมไปเปิดคลินิกลดความอ้วนดีกว่า นะคุณมีศักดิ์ช่วยเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยได้ไหม คุณมีศักดิ์บอกได้ได้ได้ไม่เป็นไรถึงมาของหมอเปิดไม่เป็นไรยินดีไปเป็นพรีเซนเตอร์ นี่ผมมาที่สวัสดิการก่อน อีกหน่อยอาจจะไปเปิดแล้วให้คุณมีศักดิ์ไปเป็นพรีเซนเตอร์ นะครับเพราะเขาเปิดกันเยอะเหลือเกิน และบางทีเข้าคอร์สที โอ้เป็นแสนแสน ผมเสียดายสตังค์แทนเขา นะครับแล้วถ้าลดลงด้วยวิธีนี้ จะเป็นการลดที่เป็นธรรมชาติ ประหยัด นะครับแล้วไม่ทำลายสุขภาพและยั่งยืน ไม่ใช่ไปเข้าคอร์สเสียเงินเป็นแสนเสร็จแล้วพอหยุดกลับมาอีกโยโย่อย่างที่เขาว่ากันไม่ต้องไปใช้ยาอะไรมากนะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นเพราะทำไม เพราะว่า ได้มีการทดลองเรื่องนี้รู้มานานแล้วตั้งสามสี่สิบห้าสิบปี ในสวีเดน ในสวีเดน ในสวีเดนทำการทดลอง ในทหารที่เขาฝึกทหาร ที่เดินมาชนะฝึกเช้าเย็นเช้าเย็น ขณะที่ฝึกอยู่เขาก็เจาะเลือด ดูดเอาไปตรวจ ว่าในเลือดมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับ ตรวจไปตรวจไปพบว่าถ้าคุณออกกำลังกาย แค่เดินนี่แหละเดินให้ได้วันละครึ่งชั่วโมงเช้าเย็น มันมีจะเรียกฮอร์โมนหรือเอนไซม์ก็ได้ ไลเปส เกิดขึ้นมากในเลือด เมื่อคุณออกเอ็กซ์ไซส์ แล้วไลเปสอันเนี้ย จะอยู่ในกระแสเลือดนานสิบสองชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าคุณเดินครึ่งชั่วโมงเช้า เจ็ดโมงคุณเดินครึ่งชั่วโมงมีไลเปส เจ็ดโมงเย็นคุณเดินอีกครึ่งชั่วโมงมีไลเปสยี่สิบสี่ชั่วโมงร่างกายมีเอนไซม์ไลเปสมันไปช่วยในการเผาผลาญใช้ fat นะครับใช้ง่ายๆแค่นี้ลองทดลองดูก็ได้ไม่ต้องเสียสตังค์ คุณเริ่มเดินวันนี้เช้าเย็นเช้าเย็นแล้วกินน้ำให้ได้วันละแปดแก้วอย่างที่ผมแนะนำ แล้วผมกล้ายืนยัน ว่าลดน้อยลง แล้วถ้าหากว่าจะให้ดีกว่านั้น กินน้ำมันมะพร้าวก่อนอาหารวันละสองช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนอาหาร มื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วแต่มันจะช่วยผสมผสาน ทำให้คุณลดน้ำหนักได้แล้วสุขภาพก็ดีมากขึ้นด้วย สิ่งต่างๆที่ผมได้พบได้เห็นและได้นำเอา ประสบการณ์ เอามาผสมผสานเพื่อจะช่วยดูแลคนไข้ ก็ ทำให้แน่ใจ จากประสบการณ์เนี่ย ว่า มันสามารถจะช่วยเขาได้และช่วยได้มาก เรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นโลหิตตีบตัน ทานน้ำกับน้ำมันเนี่ยนะครับได้ผลดีมากอย่างที่น่ามหัศจรรย์ใจ จริงอยู่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่ได้ผลน่ามหัศจรรย์ บางคนกินยังไม่หมดขวดได้เดินได้ ทั้งๆที่เดินไม่ได้มาเป็นปี นะครับผมมีตัวอย่าง คุณยายของคนที่เอาไปใช้คนอยู่นครปฐม เดินไม่ได้มาเป็นปี หลานเขาเอาไปให้กิน กินยังไม่หมดขวดคุณยายเดินได้แล้วก็เดินได้มากขึ้นแข็งแรงขึ้น คุณยายเดินใหญ่เลยพอเดินได้เดินใหญ่เลย นะครับเดินจนไปหกล้ม หัวฟาดนี่เรื่องจริงผมยังเสียใจไม่รู้ว่าเราทำบุญหรือทำโทษ คุณยายเดินมากไปหกล้มหัวฟาดพื้น ต้องไปผ่าตัดสมองที่นครปฐมแล้วเสียชีวิต ผมก็มานึกอืม เออเฮ้ยไม่รู้ถ้าคุณยายเดินไม่ได้ก็คงจะมีชีวิตอยู่ไปอีกนาน แต่เผอิญแต่ว่าเราก็ถือว่าเจตนาเราเป็นเจตนาดี อันนั้นก็คุณยายคงไม่มาฟ้องเรียกค่าเสียหาย <laughs> อย่างที่เรากำลังวิตกกันอยู่นะครับของผู้บริโภคนะฮะเรื่องอันนี้ก็เป็นเรื่อง ผมอยากจะกราบเรียน เล่าอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมถือว่า เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วก็อยากที่จะได้ ฝาก ฝากข้อคิดเห็น เพื่อที่จะได้ทำเรื่องนี้ซึ่งทำได้ง่าย ให้มันก้าวข้ามไปนะครับ ผมมีคนไข้คนหนึ่ง อยู่ภูเก็ต เป็น ไอ ที พี พี Idiopathic Thrombocytopenic Purpura เกล็ดเลือดต่ำ รักษามาหลายปีแล้วไม่ดีขึ้นไปไปมามารักษากับโรงพยาบาลภาคเอกชน เสียเงินไปเป็นล้าน นะครับ สุดท้ายเมื่อวันที่ เดือนสิงหาปีที่แล้ว คนไข้มา มีเลือดออกตามไรฟัน มีแผลในปากเยอะตามตัวเป็นแต่บุยเต็มไปหมด มาถึงโรงพยาบาลบอกว่า รักษาทางยามามากนานแล้ว ไม่ดีขึ้น ต้องตัดม้าม ซึ่งเป็น standard การรักษา คนไข้ตกใจแล้วไม่ยอมรับ นะครับ ก็มีคนแนะนำให้มาปรึกษาผม สี่ทุ่มครึ่งและคนไข้ไปที่บ้าน โทรมาเอามานั่งคุยกับเขา เราก็ถามประวัติอะไรต่างๆเสร็จแล้วหมดแล้วทุกอย่าง ผมก็ใช้ ประวัติที่เราได้กินยาอะไรบ้างโอ้มีเยอะแยะเต็มไปหมดเป็นสิบสิบอย่าง รวมทั้งสเตียรอยด์ทั้งอะไรเยอะแยะไปหมด แต่ไปเจออย่างหนึ่ง ไซท็อกแซน ไซท็อกแซน ผมก็รู้จักไซท็อกแซนตั้งแต่เป็นนักเรียนแพทย์แล้วก็เป็น intern จากนั้นก็ไม่เคยรู้จักไซท็อกแซนเพราะไม่เกี่ยวกัน นะครับแต่เราจำได้ไซท็อกแซนนี่มันคีโม นะมันไปรักมันไปรักษาพวกมะเร็งนี่หว่านะพอเราเจอไซท็อกแซนแล้วกินมาเท่าไหร่นี่มันนานแล้วเหมือนกัน เราก็บอกอ๋อ เอาอย่างนี้ ผมว่า ไอ้เกล็ดเลือดต่ำของคุณที่รักษากินยามากมายมานานเนี่ย เพราะว่า ไขกระดูกไม่ทำงาน มันมีพิษมากคุณกินพวกนี้ เอาอย่างนี้ คุณก็รักษาแบบนี้มานานจนเขาจะตัดม้ามคุณก็ไม่ยอมให้เขาตัด คุณจะลองวิธีที่ผมจะแนะนำไหม ดูสักระยะหนึ่งไหม หยุดยาทั้งหมดที่คุณนะ แล้วคุณกินน้ำมันกับกินน้ำกินน้ำมันมิราเคิลวันละสองช้อนโต๊ะ กินน้ำวันละสี่ขวด แล้วก็เอาน้ำมันมะพร้าว สกัดเย็นไปอม เพื่อไปเป็นรักษาเหงือกรักษาฟัน นะครับเขาก็เอาไปปฏิบัติ อาทิตย์หนึ่งต่อมาเขาโทรมาคุณหมอครับน้ำหมด ส่งน้ำไปให้ด้วย ผมบอกคุณดีขึ้นไหมโอ้ยดีขึ้นครับเดี๋ยวนี้ไม่มีเลือดออกแล้วแผลในปากก็หายไปเยอะแล้วไอ้จำจำตามตัวก็ไม่มีเกิดใหม่ไอ้ของเก่าก็ละลายไปเยอะแล้วแล้วผมแข็งแรงสบายขึ้น นะผมบอกโอเคดีๆแล้วให้ส่งน้ำไปไหน ผมกลับภูเก็ตแล้วผมนึกว่าเขายังอยู่กรุงเทพกลับภูเก็ต ผมบอกโอ้ยภูเก็ตค่าส่งน้ำแพงน้ำนี่มันหนัก เอาอย่างนี้ คุณเอาเครื่องไปผมทำเครื่องด้วยนะ สำหรับคนไข้ผมที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วต้องใช้น้ำเนี่ยเพราะว่าไปส่งไปงี้ไม่มีทางเอาเครื่องไปแล้วคุณไปทำน้ำใช้เองง่ายๆเอาไปทำเขาก็โอเครับน้ำไปเอาคุณดีขึ้นอ้าวผมส่งน้ำมันไปให้ไปกินต่อไปต่อไปนะครับติดตามกันมาเรื่อยๆเขาก็พอน้ำมันหมดเขาก็โทรศัพท์มาผมส่งไปทางไปรษณีย์น้ำเขามีกินแล้วไปเรื่อยๆคนไข้คนนี้ น่าสนใจติดตามมาปีหนึ่ง ผมได้มีโอกาสลงไปที่ภูเก็ตเมื่อเดือนสิงหา ก็เลยนัดพบกับเขาแล้วก็ได้มาคุยผมก็ถ่ายวิดีโอมานะฮะแต่ไม่ต้องโชว์หรอก ก็ปรากฏว่า ให้เขาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนี้ปรากฏว่า เกล็ดเลือด แสนเจ็ด ทำงานทำการได้แข็งแรงเรียบร้อย ไม่ต้องตัดม้าม นะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ที่เราได้จากอันนี้ ทำไมผมถึงได้ให้เขากินน้ำ เพราะผมบอกว่าน้ำเนี่ยนะ น้ำ น้ำของผมที่ทำเนี่ยน้ำพลังแม่เหล็กเนี่ย มันดีท็อก มันล้างพิษได้ คุณเนี่ยมีพิษเยอะกินเคมีแยะเอาไปล้างพิษได้หมด นะครับ อันที่สอง อันนี้ผมพบจากประสบการณ์เอง